เย็นลมเย็นเย็น ไป เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ นะคะ ว้าบนี่ก็ขายส่งจ้า ยึบ นี่ อันนี้จะเป็นพวกถุงพลาสติกถ้วยแก้วถ้วยชาม อึ๊บ นี่เลย ผลไม้ ของสด ปีปี thank you สวัสดี ขอบคุณครับ ปีปีเป็น FC บ้านไหนนะ ขอบคุณน้องค่ะ อุ้ย อ๋อ ของแม่ปูแน่เลยอ่ะ ปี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  นี่ใบตองเลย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 แต่ฟักทองลูกเบลเลอร์เลย ขอบคุณมากปีปี ขอบคุณแม่ปูค่ะ แม่ปูมาดูตลาดของขายส่ง นี่ ผัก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  ผักทั้งนั้นเลยครับ ผัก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 แครอทหัวใหญ่ๆนี่ มีแครอทหัวใหญ่ๆดอกสโหนก็มี อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนี้มีขนมหวาน มีขนมหวานถุงละ30ราคาเริ่มต้นอันนี้ของสดนี่ปลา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  คล้ายๆวงเวียนใหญ่ไหม อันนี้ปลากายนะจ๊ะ ปลากายแท้ นี่ลูกชิ้นปลาโบราณ มีปลาแล่แล้วมีปลาสดๆก็ใส่ออกซิเจนอยู่เลย มีแบบที่อะไรมั่งนี่ของขายส่งนี่ ของสดของแห้งนะ นี่ร้านเขาปรับปรุงไหมทำสะอาดนี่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  อะไรนี่ เขาเรียกอะไรนะกระเพาะปลานี่ แถวตลาดพลูก็เห็นอยู่วันนั้นไปตลาดพลูก็ได้ถ่ายของแห้งของกินน่ากินไหม น่ากินเนาะอยู่ใกล้บ้านป๊อปเลยเหรอนั่น จริงเหรอ นนทบุรีนะลูกเนี่ยวันนี้มาไกล วันนี้พอดี นั่งรถลูกสะใภ้แล้วมาลงฝั่งนี้ <laughs> เลยมาเดินเที่ยวตลาดชมของสด ของสดของส่งนี่ เดินไกลไปฝั่งนู้นเลยที่ นะที่ฝั่งนู้นมีอะไรบ้าง ตรงนี้ขายอะไรเอ่ยขนมขนม ขนมทอด อันนี้ก็จะเป็นห้างอะไรอยู่ข้างในเนาะ ไปดูที่ นี่เป็นลานกว้างๆแล้ว เขตทิ้งขยะนี่อาคารโดม นี่อาคารโดมสวยๆเนี่ยมุมเนี้ยด้านเนี้ยออกไปทางเขตได้ไงไปสำนักงานเขตก็เดินขับรถผ่านไปฝั่งนู้น ขอบคุณบางใหญ่ใช่แล้ว thank you thank you ขอบคุณนะป๊อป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  ป๊อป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  ป๊อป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 เราไปฝั่งไหนต่อนี่ ฝั่งนี้มีขายลอตเตอรี่ เออ นี่ ยังไม่ได้มานาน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  ไปฝั่งนู้นร้านขายขนม นี่ขนมเยอะมาก นะ นี่มีขังรางวัล แผงใหญ่เลยล่ะแผงใหญ่ ร้านคนของเยอะปฏิทินค่ะ ว้าย โอเค นี่ กุ้งแห้งกุ้งแห้งไข่ไก่สดสด ไข่ไก่สดสด อันนี้เครื่องสังฆภัณฑ์ เนี่ย ไม่ได้มานานนานแล้ว สมัยก่อนเนี่ยมาทำธุระที่เขต ลูกก็จะขับรถพาวนมาทางนี้ บอกโอ้ตลาดนี้ใหญ่มากเลยขายส่งเนาะ ต้องไปอีกที่ผักเยอะๆ <laughs> เมื่อกี้ก็เดินข้างในก็เห็นอยู่เดี๋ยววนเข้าไปข้างในหน่อยนะ นะโอเคขอบคุณป๊อปปี้นะน่ารักจังเลย ช่วยแนะนำไป เดินต่อไปข้างในแล้ว เนี่ยอันนี้ขาย แผงรางวัลเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างใน ร้านนี้ขายเครื่อง คุณย่าขาน้องอ้ำมาแล้วมาแล้วมาแล้วเมื่อกี้ผ่านร้านขนมน้องอ้ำเขาขายส่งโอ้โหเพียบเลยอ้ำเดี๋ยวเราไปดูกันนะนี่ ร้านนี้เขาก็มีขนมแบบ เป็นซองซอง แล้วก็กับข้าว เป็นตลาดขายส่งค่ะ เดี๋ยวพาไปดูพาไปดู นี่ก็ยังมีของส่งเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังมีอะไรอีกนะมีของแห้งเห็ดหอมนี่ เห็ดหอมหัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆ อันนี้อะไรนะ อึ๊บไปดูข้างในกัน เมื่อกี้เป็นร้านเนี่ยหอมดอกไม้มากเลยอ่ะ ดอกไม้แล้วก็ของสด ของสด เดี๋ยวไปดูตรงนู้น เดี๋ยวไปดูตรงนู้น เดี๋ยวไปดูขนมต่อวนไปดูขนมต่อ เมื่อกี้ก็เห็นเขาขายผักเต็มเลย นี่